นะ เราให้กระเทียมเหลืองนิดหน่อยก่อน ทำกับข้าวบอกเราว่าทุกครั้งเนี่ยเราต้องใจเย็นต้องต้องทำให้มันถูกวิธี เพราะถ้ารีบๆมันก็ไปซื้อเขากินแล้วกัน แล้วเราก็จะใส่เต้าเจี้ยว คือราดหน้าต้องใส่เต้าเจี้ยวไม่ใส่เต้าเจี้ยวไม่ได้ แล้วเราก็จะผัดมัน ให้มันหอม ต้องให้มันมีกลิ่นหอมออกมา ไม่ใช่ใส่แล้วก็ได้เลย แล้วเราก็จะเอาหมู ใส่ลงไป หมูที่เราหมักไว้ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์อะเราต้องหมักมันไว้มันจะนุ่มแต่ถ้ามันเป็นซีฟู้ดเราก็ไม่ต้องหมักมันเพราะว่ามันลงกระทะมันก็ใช้ได้แล้ว อ่ะ เราก็ คือผัดราดหน้าเนี่ยเขาจะไม่ใช้น้ำปลาเขาจะใช้ซีอิ๊วขาว ให้หมูมันสุกนิดนึง คือในในเต้าเจี้ยวเนี่ยมันจะเค็มพอสมควรแล้วแล้วก็ในหมูก็มีซีอิ๊วขาวอยู่แล้วในน้ำซุปก็มีเกลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ต้องใส่ ซีอิ๊วขาวเพิ่ม พอหมูแล้วเราจะไม่หั่นหมูเป็นเล็กๆๆๆๆๆงั้นมันไม่น่าทานมันเหมือนคนขี้เหนียวทำกับข้าวอ่ะ มันมันดูแล้วมัน ถ้าเราทานเองอ่ะมันไม่ต้องประหยัดมากมายอะไรกับปานนั้นหรอกก็คือทำอะไรให้มัน น่าทานแล้วก็ มันก็สะอาดกว่ากันนะ ตอนนี้เราก็จะเอา ผักคะน้า คือผักคะน้าเนี่ยบางคนคนไทยเนี่ยจะชอบทานแต่ก้านมันซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย คือสิ่งที่มีประโยชน์ในผักคือใบเขียวๆ นะเพราะจะมีคลอโรฟิลล์เยอะมีแร่ธาตุมีอะไรสารพัดไอเนี่ย มันไม่ให้อะไรหรอก แต่คนไทยชอบ ชอบทานก้านมันบางคนบอกเอาแต่ก้าน ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะ ตอนนี้ทำไมเราต้องน้ำต้องเดือด เราจะใส่น้ำไปเลย เราก็จะไม่เสียเวลาผักก็จะกรอบ ใส่น้ำซุปไปเลยนะ แล้วตอนนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทราย บอกแล้วนะคะว่าเราไม่ใส่น้ำตาลปี๊บนะ คือราดหน้าจะมีรสหวานหน่อย เดี๋ยวเราค่อยชิม อืม ถ้าเราคิดว่าผักมันน้อยเราก็ใส่ไป คือตรงนั้นมันเดือด ตรงนี้มันเดือดเนี่ย มันก็จะไม่เสียเวลา เราก็จะใส่ แป้งข้าวโพด นี้เราจะทำให้ตรงนี้มันเดือด ความจริงมันไม่ยากหรอก คือเราไม่รู้ว่ามันทำยังไงเท่านั้นเอง แต่ถ้าพอรู้แล้วมันก็ไม่ยากอะไร เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยน้ำมันต้องเดือด มันจะได้รู้ว่า มันพอหรือไม่พอ รอ แป๊บหนึ่ง คือทำไมเราใส่แป้งข้าวโพด เพราะว่าแป้งข้าวโพดมันจะไม่คืนตัว แล้วเราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำในนี้นะ ราดหน้ามันต้องสีขาวๆ โอเค ตอนนี้เราจะชิมมัน ว่ามันเค็มหรือยัง มันหวานโอเคหรือยัง เราไม่ต้องใส่อะไรเลย เราก็จะใส่พริกไทย แล้วมันก็เสร็จแล้ว อืม ตอนนี้ถ้าคนชอบเค็มมากเค็มน้อยก็ไปเติมเอาทีหลัง เราจะทำรสกลางๆ โอเคไหม อ่ะ ค่ะ เราได้หน้ามันแล้ว เราได้ตัวมันแล้ว ตอนนี้เราก็จะมา เอาเส้น ใส่จาน ตอนนี้มันแล้วแต่ว่าเราจะทานกันกี่คนนะคะ ก็ กะเอาเอง เนาะ อันนี้เราวาง แล้วเราก็จะเอาหน้ามันใส่ ถ้าเป็นเด็กก็ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้ ใส่ทีหลัง มันก็จะน่าทานเวลาหมูมันอ้วนๆอย่างเงี้ย อืม เราก็ได้แล้ว ราดหน้า ราดหน้าอร่อยอร่อย ซึ่งมันไม่ได้ยากอะไร คือยากไหม ไม่ยากเลย เพียงแต่ว่าเราเคยผัดอย่างนี้ไหม ไม่เคย นี่คือวิธีการผัดราดหน้าคือไม่ได้ทำเค็มมากนะคะคือเรามีเต้าเจี้ยวมีอะไรคือบางคนเนี่ยจะทานเค็ม ทานอะไรไม่เท่ากันเราก็ไปเติมเอาทีหลังถ้าจะเติมอยากใส่น้ำปลาก็ใส่น้ำปลาอยากจะใส่ น้ำส้ม พริกหั่นอยากจะใส่พริกป่นเติมไปอยากจะใส่น้ำตาลให้มันหวานเจี๊ยบก็จะโดนด่าเพราะว่ามันไม่ควรจะหวานเจี๊ยบนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่ควรทานน้ำตาลเยอะจนเกินไปเอาแค่มันกลมกล่อมก็พอแล้วพยายามลดน้ำตาลเพราะน้ำตาล กินมากๆมันก็ไม่ดีนะยิ่งอายุเยอะๆแล้วก็ไม่ดีเด็กๆกินก็ฟันผุกินพอสมควรนะอันนี้ก็คือราดหน้าน่ากินไหม คะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ